สวยทั้งกายทั้งใจขอยกให้เป็นแม่ของลูก ชีวิตล่าสุดบอล ภราดร เปลี่ยนอาชีพ เผยโฉมหน้าภรรยาครั้งแรก บอล ภราดร ศรีชาพันธุ์พร้อมภรรยาป๊อปและลูกสาวน้องเชอรีน ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ WOODY อัปเดตเรื่องราวชีวิตในปัจจุบันพร้อมเผยมุมมองความรัก บอลบอกว่าตอนนี้ย้ายครอบครัวมาอยู่ที่หัวหินแล้ว โดยผันตัวเองเป็นคุณครูสอนเทนนิสเด็กๆทั้งชาวไทยและต่างชาติ หลังจากที่ผ่านมาให้เวลากับการเล่นมอเตอร์สปอร์ตและกอล์ฟ อดีตนักเทนนิสมือวางอันดับ 9 ของโลกเผยว่า เจอภรรยาครั้งแรกในฐานะเพื่อนของเพื่อน และเห็นว่าดีพอจะเก็บไว้ในคอลเลกชันสาวๆที่คุยอยู่ขณะนั้น มันมีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆ มันเป็นจังหวะที่จะได้เจอคนนั้นคนนี้ที่เข้ามา ภราดรบอกว่าหลังจากที่ไม่สมหวังกับชีวิตการแต่งงานในครั้งแรก วันเวลาที่ผ่านมาก็ได้เข้าใจกับการใช้ชีวิตมากขึ้น ค้นพบว่าความ perfect ไม่มีในชีวิต แต่คือการจัดการกับสถานการณ์และประคับประคองปัจจุบันให้ดีที่สุด โดยป๊อปเขา support ให้กำลังใจได้ดีในสถานการณ์ที่ผ่านมาและอดทนกับเวลาที่เรามีให้ ด้านป๊อปเล่าว่าเจอเขาครั้งแรกก็เฉยๆ แต่พอคุยมาเรื่อยๆ ได้พบความเป็นสุภาพบุรุษ ความใจดีน่ารัก ก็ทำให้เราเริ่มรู้สึกดี แม้เขาจะไม่ค่อยมีเวลาจากกิจกรรมกีฬาที่ต้องทำ แต่สุดท้ายตัดสินใจเลือกผู้ชายคนนี้เพราะเข้าใจการใช้ชีวิตและความตั้งใจของเขา เราให้โอกาสเขาทำในสิ่งที่มีความสุขมากที่สุด สำหรับความเจ้าชู้ป๊อปบอกว่าช่วงแรกไม่ได้คุย กระทั่งผ่านไปประมาณ 2 ปี เริ่มคุยและตกลงกันว่าถ้าจะคบกันขอเรื่องนี้เลย ให้ตัดสินใจเลยว่าจะเลือกใคร เรื่องลูกสาวทั้งคู่คุยกันว่าจะให้ลูกเลือกเองว่าอยากเติบโตเป็นอะไร แต่บอลบอกว่าต้องยื่นกีฬาให้เขาก่อน ไม่ได้หวังว่าเขาจะต้องเป็นนักกีฬาอาชีพ แต่เชื่อว่ากีฬาจะสร้างให้เขาเป็นเด็กที่มีวินัย มีกฎกติกา เด็กที่เขาเรียนรู้จากกีฬาเขาจะมีสมาธิ มีโฟกัสมากกว่าเด็กทั่วไป ใจหายไหมวันที่เราต้องเดินออกมาจากเทนนิส บอล ภราดรตอบว่าจำได้ว่าวันนั้นที่ประกาศไทยแลนด์โอเพ่นใจหายน้ำตาคลอ เพราะวันนั้นผมได้ประกาศว่าภราดรเลิกเล่นอาชีพแล้ว ช่วงเวลาที่เราขับรถกลับเราสะอื้นกับสิ่งที่เราอินมาตลอดชีวิต แต่ว่าวันหนึ่งเราประกาศลาวงการ แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปไหน เรายังอยู่ในบ้านเราในเมืองไทยทำธุรกิจของเราอยู่ เพราะธุรกิจที่สร้างไว้คือเป็นอาณาจักรศรีชาพันธุ์เลย เพราะมีทั้งสนามเทนนิส บ่อเลี้ยงปลา รีสอร์ท คือครบวงจร บอล ภราดรเล่าว่า ตอนนั้นเราคิดว่าเงินที่เราได้มาจะมาทำอะไรต่อให้กับสังคมและตัวเราเอง และสิ่งที่เราถนัดคือสร้างโรงเรียนเทนนิส เป็นที่พัฒนากีฬาเทนนิสของเด็กๆในภาคอีสาน คือพวกเขาจะได้ไม่ต้องเข้ามาในกรุงเทพ เพราะเราคิดว่าเราสร้างขึ้นเพื่อพัฒนาเยาวชนให้เก่งได้โดยที่ไม่ต้องเข้ามาในกรุงเทพ เพราะศรีชาพันธุ์มาตั้งตรงนี้แล้วเพราะการันตีจากประสบการณ์ของผมกับพี่ชาย ที่จะปั้นเด็กให้เข้าทีมชาติได้ หรือไม่ก็ระดับกีฬาแห่งชาติได้ก็เลยเลือกที่จะทำสนามเทนนิส ถามว่ามีเข้าตาไหม มีอยู่ครับ แต่จะบอกว่าการมีพรสวรรค์อย่างเดียวไม่ได้กับกีฬานี้ แต่ต้องมีวินัยด้วย